สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจสี Channel เนาะค่ะ มื้อนี้วันอังคารที่สิบสองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะมาเล่าความฝันค่ะคลิปนี้เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านเนาะค่ะ อยากได้ เลขความฝันแอดมินค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็จะขอเล่าเนาะค่ะตั้งแต่ ปีที่แล้วที่แอดมินฝันงวดนั้นที่แอดมินถือสามตัวตรงเนาะค่ะ แอดมินฝันฝันว่าผู้ชาย สูงเนาะค่ะสูงสองเมตรกว่าค่ะท่านผู้ชม ผิวสีคล้ำสีดำ บ่แม่น ดำเหมือนนิโก้เด้ค่ะผิวคล้ำอะค่ะผิวแบบสีแทนค่ะท่านผู้ชม สูงสองเมตรแต่ว่าล้อล้อค่ะท่านผู้ชมเสื้อกับบ่ใส่ใส่สังวานเส้นหนึ่งค่ะ เขียน เขียนเลขเอ่อให้แอดมินเก้าหนึ่งห้าลูกบอกว่าลูกอยากถูกหวยลูกไปซื้อเอาเลยพะนะป๊าดท่านผู้ชม แอดมินซื้องวดนั่นคันคันแม่นออกตรงๆอะค่ะแอดมินฝันได้คืนวันที่สามสิบกันยาค่ะแล้วก็มันวันที่หนึ่ง เอ่อเช้ามาก็เป็นวันที่หนึ่งตุลาค่ะท่านผู้ชม ฝันได้สามโตค่ะ แอดมินซื้องวดนั่น ซื้อใต้น้ำเนาะค่ะทั้งลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม ขอขอคอมเมนต์ขอความเห็นอ่า เอฟ ซี ทั้งช่องเนี่ยค่ะ อ่าท่านผู้ชมจะซื้อหน่อยหรือซื้อหลายค่ะท่านผู้ชมจะลงทุนบ่ค่ะเนาะค่ะกะ อ่าคอมเมนต์มาบอกแอดมินทั้งช่องนะคะแอดมินก็จัดหนักคือกันค่ะงวดนั้นคันถือก็คือได้เจ็ดหลักค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่ามันบ่ออกตรงงวดค่ะงวดที่สองก็บ่ออกงวดที่สามออกตรงๆแต่ว่า อ่าแอดมินก็ซื้อตามไปค่ะเพราะว่าอ่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะค่ะเคยเคยบอกว่าถ้าถ้าฝันนี่ให้ซื้อซื้อตามประมาณ งวดที่งวดที่หนึ่งบ่ออกงวดที่สองก็ซื้อตามให้ให้ซื้อสามงวดถ้าสามงวดบ่ออกก็คือ เซาตามกันเสียค่ะท่านผู้ชมคันเลขฝันได้เป็นโตเนาะค่ะเคยฝัน มันบ่ออกตรงๆมันบ่ออกอ่างวดสองงวดสามนี่หลายครั้งค่ะแอดมินก็เลยจำไว้เนาะค่ะแอดมินก็มาซื้องวดที่สามค่ะท่านผู้ชม อ่าซื้อเก้าห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้ากับอันซื้อกันกันไว้เนาะค่ะก็เลยถือ อ่า ถือกับหกหลักอะค่ะขาดบ่จักบาทเนาะค่ะค่ะก็ถือว่าได้หลายอยู่เนาะค่ะเพราะว่า โอ้บ้านนอกเฮาคันถือเกือบหกหลักนี่ก็บ่แม่นน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมที่หนึ่งตุลามันออกมาหนึ่งพฤศจิกาก็เป็นงวดที่สามเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็น ฝันที่ดีค่ะท่านผู้ชมโอ้ยจะเป็นอยากฝันจังซั่นอีกไหมค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดจังได๋จังสิฝันจังซั่นอีกอะพยายามอยู่เด้อค่ะ อันอันวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะท่านผู้ชมอยากฝันได้จังซั่นอีกเนาะค่ะค่ะพอมามาฝันอีกที่ที่เลขเขาเนี่ยก็คือมาฝันงวดวันที่สิบเจ็ดมกราค่ะ ฝันว่าจับกบได้ สองมือเนี่ยค่ะจับกบ มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชมตัวละเป็นโลพุ่นละ มัน มันอยู่ ข้างกันแทนาค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดเป็นคนภาคอีสานก็จะรู้เนาะค่ะคันแทนาอยู่ข้างๆจับขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมจับ ตัวหนึ่งมันกระโดดหนีไปแม่ค่ะมันก็เลยเหลือสองตัว แอดมินก็ตีอันกบสองตัวก็เก้าต้องมาสองตัวแน่นอนเลยบัดนี้จับกับบ่เป็นเจ็ดกับเป็นห้าแอดมินตีเก้าเจ็ดเก้ากับเก้าห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมเสียดายไปหนักเก้าห้าห้าเก้าค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินเคยฝันแบบนี้มันเคยออก ห้าหนึ่งเก้า ตั้งแต่ต้นปีหกหกนะคะมันออกห้าหนึ่งเก้าแอดมินก็ฝันจับกบจังซี่ล่ะค่ะมันออกห้าหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมงวดนั้นก็แอดมินก็ถือหลายอยู่ถือสามตัวตรงคือกันค่ะงวดนั้น โอ้ยคันฝันมาจับกบนี่อยากฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชมฝันแบบนี้ก็ถือว่าฝันดีแล้วค่ะจับกบนี่ ถือรถเลขคันฝันว่าได้จับกบอะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พอมางวดวันที่หนึ่งกุมภาเนาะค่ะแอดมินฝันว่า อันแอดมินเคยอยู่สมุทรปราการเนาะค่ะ เคยอยู่สมุทรปราการแอดมินฝันนั่นว่าได้ขี่รถสามหกยางคืนแม่ค่ะท่านผู้ชมเลขออกศูนย์หกสาม อันแอดมินบ่ได้ซื้อค่ะท่านผู้ชมฝันตั้งแต่ต่องวดแอดมินมักฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชมกันฝันต่องวดนี่แม่นโลดแอดมินนี่ค่ะกับฝันขึ้นวันพระอย่างหนึ่งเด้อค่ะแอดมินก็เสียอ่าซ้อมเบิ่งเจ้าของนะคะกันภาคอีสาน ถ้าภาษา ภาษากลางก็คือว่า ต้องต้องดูดู เหมือนดู ประวัติตัวเองเคยฝันแบบไหนยังเสียค่ะ ก็ซ้อมเบิ่งเจ้าของว่าฝันแบบใดเนาะค่ะค่ะฝันต่องวดจะแม่นค่ะท่านผู้ชม อันฝันว่าได้ขี่รถสามหกยางคืน ว่านี้ บ่เชื่อเจ้าของจังใดอันมาฝันย้ำอีกค่ะใกล้ๆเลขออกฝันว่า อันถือเลขสามหกแปด ถือบักคักถือบักดีใจบักคักค่ะท่านผู้ชม อันเลขงวดนั่นก็ดังพร้อมค่ะไปตรงกับเลขอาจารย์นอตตี้ขอขอออกเอ่ยน้ำเนี่ยเด้อค่ะอาจารย์นอตตี้มันตรงอีหลีไหมค่ะไปฝันตรงเพิ่นบัดนี้ไปให้อันน้องสาวอีแม่เนาะค่ะเสียง อันแล้วเพิ่นว่า เสียงแล้วเราว่าฝันว่าม่อนตายเหมิดปะนะบ่ถูกดอกเลขปะนะก็เลยพากันบ่ซื้อค่ะท่านผู้ชมเตรียมอันงวดรุ่นมาบ่ฝันค่ะท่านผู้ชม นั่นล่ะ มาฝันงวดว่างหันค่ะท่านผู้ชมเสียดายฝันต่องวดจนลืม ฝันว่าอัน อันแม่แอดมินนี่แอดมินไปซื้อบักพร้าวนำเลา ไปซื้อสามสิบหน่วย แม่อันอันลูกสิเอาไปขายหน่วยละสามสิบบาทเด้อเลยบอกระวางสิเออแล้วแต่มึงสิไปขายพะนะละว่านะ มานี่ ไปขึ้นไปเอาบักพร้าวอยู่ถึงเฮียนเราเล่าไว้ถึงเฮียนผู้ค่ะท่านผู้ชมเฮียนสมัยเก่าเนาะค่ะชั้นสอง อันแม่เลขสิออกบนคักๆพะนะ บัดนี้เจ้าของก็เลยเอาเงินให้เราสามร้อยค่ะท่านผู้ชมเลขก็ออกสามศูนย์ศูนย์สาม หน้าอันเขียนไว้เขียนแต่ฝันแต่ตองวดเนาะค่ะ เขียนไว้สามศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ เราลืม แอดมินก็ลืมว่าเจ้าของฝันว่าท่านผู้ชมโอ้ยเสียดายค่ะ เลขออกแล้วเอ้าคือคุณคุณเลขสามศูนย์ศูนย์สามบัดใดเลขเจ้าของฝันเพราะว่าแอดมินกะงานหลายเนาะค่ะ อ่า งานนั่นงานนี้บางทีแอดมินก็เป็นคน อ่า บ่เสียเจ้าของฝันค่ะท่านผู้ชมเป็นจังซี่ ค่ะ สำหรับมางวดนี้เนาะค่ะแอดมินก็ฝันค่ะท่านผู้ชมฝันแต่ต่องวดแอดมินซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่วันที่สี่ สี่มีนาคมค่ะแอดมินซื้อตังค์แม่ค่ะ ใบละแปดสิบบาทมีเท่าใดแอดมินกดเอาผู้เดียวเหมือนกันเป็นตัวนั่นผู้ใดบ่ต้องไปหาเด้อค่ะแอดมินซื้อตั้งแต่วันที่สี่เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นอันแอดมินซื้อแล้ว แอดมินสิให้เบิ่งเนาะค่ะว่าแอดมินซื้อตั้งแต่วันที่สี่แต่ว่า แอดมินก็ อัน บ่กล้าลงทั้งช่องย่านมันบ่ออกไหมคะท่านผู้ชมแต่ว่า ท่านผู้ชมก็อยากได้เนาะค่ะอยากว่ารู้ว่าแอดมินฝันได้ตัวใดฮะที่ออกมาเนาะค่ะคันบ่ออกแอดมินก็ต้องขอโทษไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็บ่รู้มันสิออกหรือบ่ออกเนาะค่ะแอดมินก็ฝันเนาะมันก็เป็นความฝันเนาะค่ะคันมันออกตรงมามันก็ถือว่าโปะมันก็เป็นโชคดีของเฮาเนาะค่ะเทวดาเป็นเงินเทวดาก็สิได้เด้อค่ะท่านผู้ชมแอดมินฝันว่าหลวงปู่สวงมาบอกแอดมินเด้อค่ะเป็นเลขสามตัวค่ะท่านผู้ชมแอดมินสิขึ้นให้ทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าแอดมินยกกระดาษมันเป็นเลขกลับไหมคะเนี่ยเอาแอดมินสิขึ้นให้ทั้งนี้ค่ะ มันเป็นอัน กลับค่ะท่านผู้ชมแอดมินร้องแล้วถ่ายอัดคลิปเบิ่งแล้วมันเป็นกลับค่ะแอดมินจะขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ ฝันว่าหลวงปู่สวงมาบอกสามตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชม อันมักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะบ่ถือกะอย่าว่ากันค่ะมันเป็นความฝันเนาะค่ะแอดมินก็อยากถือสามตัวพุ่นละอยากถือฮอดรางวัลที่หนึ่งพุ่นละค่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะมันก็เป็นความหวังเนาะค่ะ ถือเลขนี่อันรางวัลที่หนึ่งหกตัวนี่ หนึ่งในล้านค่ะท่านผู้ชม ถ้าถืออันเลขสองตัวนี่ก็หนึ่งในร้อย มีร้อยหางเนาะค่ะเลขสามตัวหนึ่งในพันค่ะท่านผู้ชมเอา ผู้ใดสิอันเป็นหนึ่งในล้านผู้ใดสิเป็นหนึ่งในร้อยผู้ใดสิเป็นหนึ่งในพันแอดมินก็อยากเป็นหนึ่งในล้านอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเอา ค่ะ คลิปนี้แอดมินก็ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะที่ ทนฟังแอดมินมาตั้งโดนเนาะค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจศิ Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ